ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายแท็กที่เกี่ยวข้องกับตาราง คุณสามารถเรียนรู้จากตัวอย่างตารางหลาย ๆ แบบในขณะที่ดูตัวอย่างใน Visual Studio Code ก่อนอื่นเราลองมาดูตัวอย่างของแท็ก table กัน แท็ก table ใช้เพื่อสร้างตารางที่จัดเรียงและแสดงข้อมูลในแถวและคอลัมน์ แท็ก table จัดเรียงข้อมูลเชิงภาพและสร้างตารางที่มีแถวและคอลัมน์หลาย ๆ แถว แถวถูกกำหนดด้วยแท็ก tr ส่วนเซลล์หัวเรื่องถูกกำหนดด้วยแท็ก th และเซลล์ข้อมูลถูกกำหนดด้วยแท็ก td สไตล์และรูปแบบของตารางสามารถปรับแต่งได้โดยใช้ ซี เอส เอส ต่อไป เรามาดูแท็ก tr กัน แท็ก tr ใช้เพื่อกำหนดแถวในตาราง แท็ก tr ใช้เพื่อสร้างแต่ละแถวของตาราง ซึ่งประกอบด้วยเซลล์ td หรือ th แต่ละแถวสามารถมีหลายเซลล์ซึ่งเป็นโครงสร้างรวมของตาราง ต่อไป เรามาดูแท็ก th และ td กัน แท็ก th ใช้กำหนดเซลล์หัวเรื่องของตาราง โดยทั่วไปแล้วจะใช้ในแถวหัวเรื่อง โดยที่เนื้อหาของเซลล์จะเป็นตัวหนาและจัดกึ่งกลาง แท็ก td ใช้กำหนดเซลล์ข้อมูลมาตรฐานของตาราง ซึ่งแสดงข้อมูลปกติของตาราง ต่อไป มาดูคุณสมบัติ colspan และ rowspan กันเถอะ แอตทริบิวต์ colspan และ rowspan ใช้เมื่อเซลล์ในตารางครอบคลุมหลายคอลัมน์หรือแถว คุณสมบัติ colspan ช่วยให้เซลล์ครอบคลุมหลายคอลัมน์ได้ แอตทริบิวต์ rowspan อนุญาตให้เซลล์ครอบคลุมหลายแถว ต่อไป มาดูแท็ก thead tbody และ tfoot กันเถอะ แท็ก thead ใช้ในการกำหนดส่วนหัวของตาราง ปกติแล้วจะบรรจุส่วนหัวของคอลัมน์ แท็ก thead จะอยู่ที่ส่วนบนของตารางเพื่อกำหนดชื่อหรือหัวของคอลัมน์ สิ่งนี้ช่วยในการแยกแยะส่วนต่างๆของข้อมูลได้ชัดเจน แท็ก tbody ใช้กำหนดส่วนเนื้อหาของตาราง มันบรรจุแถวข้อมูล แท็ก tbody บรรจุส่วนหลักของข้อมูลตาราง มันอยู่ระหว่างแถวที่ถูกครอบไว้ด้วยแท็ก thead และ tfoot แท็ก tfoot ใช้กำหนดส่วนท้ายของตารางซึ่งรวมถึงยอดรวมและหมายเหตุ แท็ก tfoot อยู่ที่ปลายตารางและใช้แสดงยอดรวมหรือคำอธิบายอื่นๆ มันมีประโยชน์อย่างยิ่งในการสรุปหรือแสดงยอดรวมสำหรับชุดข้อมูลขนาดใหญ่ ต่อไป มาดูแท็ก caption และ colgroup กันเถอะ แท็ก caption เพิ่มคำบรรยาย หัวข้อ เพื่อทำให้เนื้อหาของตารางชัดเจนยิ่งขึ้น มันมักจะวางที่ส่วนบนของตารางและทำหน้าที่สรุปเนื้อหาทั้งหมดของตาราง แท็ก colgroup ใช้จัดกลุ่มคอลัมน์ภายในตารางและใช้ในการประยุกต์ใช้สไตล์หรือ Layout คุณสามารถกำหนดสีพื้นหลังหรือความกว้างสำหรับคอลัมน์เฉพาะได้โดยรวมแท็ก col มาดูตัวอย่างตารางอื่นโดยใช้แท็กที่เราได้กล่าวถึง แท็ก table ใช้สำหรับสร้างตารางที่แสดงข้อมูลในแถวและคอลัมน์ แท็ก thead ใช้สำหรับจัดกลุ่มแถวส่วนหัวของตาราง โดยปกติจะประกอบด้วยแท็ก th ซึ่งใช้สำหรับเป็นส่วนหัว แท็ก tbody ใช้สำหรับจัดกลุ่มเนื้อหาหลักของตาราง โดยปกติจะประกอบด้วยแถวข้อมูลที่สร้างขึ้นจากแท็ก td แท็ก tfoot ใช้สำหรับจัดกลุ่มแถวส่วนท้ายของตาราง เหมาะสำหรับแสดงผลรวมหรือหมายเหตุ แท็ก colgroup ใช้ในการจัดกลุ่มคอลัมน์ในตารางและสามารถใช้กำหนดสไตล์ทั้งหมดให้กับคอลัมน์ แท็ก caption ใช้เพิ่มคำอธิบายหรือหัวเรื่องให้กับตาราง เพื่อช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจเนื้อหาของตารางได้ง่ายขึ้น คุณสมบัติ colspan ช่วยให้เซลล์ครอบคลุมหลายคอลัมน์ได้ แอตทริบิวต์ rowspan อนุญาตให้เซลล์ครอบคลุมหลายแถว คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ครั้งหน้าเราจะอธิบายแท็กที่เกี่ยวข้องกับสื่อ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยปรับปรุงชีวิตการเขียนโปรแกรมของคุณ การสมัครสมาชิกช่องนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมให้คุณได้